สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊กอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูพัดลม hatari ใหม่เอี่ยมนะครับเป็นพัดลมมอเตอร์จีนนะครับซึ่งมาด้วยอาการเงียบสนิทไม่มีหือไม่อือไม่ใดๆทั้งสิ้นนะฮะเดี๋ยวเราไปเช็คกันดูว่ามันเสียแบบนี้มันเสียอะไรนะครับและวิธีการแก้ไขจะทำกันอย่างไรกดไลค์ส่งแรงใจให้ช่างโห้ กดโลโก้ติดตาม กันเถิดหนา กดกระดิ่งสั่นกิ้งกลิ้งตอนช่างมา แบ่งวิชาความรู้สู่เพื่อนกัน เราไปพบคลิปด้านในกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊กอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูพัดลม hatari ตัวนี้ น่าจะเป็นมอเตอร์จีนนะครับลองเสียบดูก่อนนะฮะ นิ่งสนิทนะครับนิ่งสนิทเดี๋ยวลองถอดใบพัดดูนะครับเวลาที่มันเงียบ เราก็ต้องดูก่อนว่ามันฝืดไหมนะ เริ่มดีนะครับ เอามือจับแกนดู ความรู้สึกมันบ่งบอกชัดเจนนะครับว่ามันแห้งน้ำมันบูทแห้งสนิทเลยนะฮะ แห้งสนิทจนผิวเนี่ยสากนิดหน่อยแล้วนะครับบูทไอ้แกน เดี๋ยวเรามาลื้อดูข้างในกัน ไอ้ไม่มีไขควงอันนี้ก็ไขควงธรรมดาก็ได้นะฮะ ครับ ก็ลืมใส่ไมโครโฟนนะครับ ใครมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าผมมีหลายงานผมบางทีผมต้องรีบไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ครับนี่นะฮะพัดลมหัวจีนเห็นไหมครับหัวนี้ใหม่ๆเลยนะฮะแต่ว่าส่วนมากแล้วผ้าซับน้ำมันมันน้อยใส่มานิดเดียว ก็ทำให้มันเสียไวนะครับน้ำมันแห้งก็เสีย เวลารื้อก็ พวก cable tie อะไรที่มันติดพวกนี้ก็ต้องแกะออกให้หมดนะฮะอย่าลืมเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเยอะออกมาแล้ว สายไฟมันรั้งมอเตอร์ขาดครับ มันรั้งสายไฟแล้วมันดึงมอเตอร์ขาด ถอดออกก็เลยก็ได้นะครับไอ้เจ้าชุดสายนะเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องถอดด้วยนะครับ ใครที่กลัวจำไม่ได้ก็ทำตำหนิไว้ก็ได้นะฮะว่า อันไหนมันอยู่ข้างไหนนะครับ ชุดสายสำหรับชุดสายครับ บูทหลังติดเลยนะครับ บูทหลังติดเลย ครับจากที่ผมบอกว่าบูทมันคล้ายๆว่ามันฝืดแห้งๆก็เพราะแบบนี้นะครับเพราะว่า บูทหลังเนี่ยมันแห้งแล้วลักษณะของมันก็คือตอนนี้บูทมันคงจะแกนกับบูทมันคงติดกันนะแล้วเวลาเราจับแกนหมุนเนี่ย มันพาบูทหมุนไปด้วยนะฮะมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับแห้งๆครับ มันไม่เหมือนบูทหมุนตามปกติครับความรู้สึกมันบอกแบบนั้นนี่ครับ ถอดมามันจะติดอยู่แบบนี้นะครับ hatari อย่าลืมนะครับ hatari เนี่ย ผมย้ำตลอดถ้าใครดูคลิปผม hatari ต้องถอดทุ่นออกมาก่อนนะครับทุ่นต้องออกก่อนคอยตลอดนะฮะคอยออกที่หลังครับ ถอดคอยก็จับหัวคอยไว้ด้วย ครับบางทีถ้าพลาดไปแล้วมันเสียหายแล้วมันเรื่องยาว นี่นะครับตอนนี้ฟิวก็ขาดแล้วนะครับก็เปลี่ยน thermo fuse เปลี่ยน thermo fuse ซะก่อน มันเงียบไปเลยก็แสดงว่าฟิวมันขาดนะครับอันนี้มันเดาง่ายก็เปลี่ยนซะก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนที่หลังก็ได้เพราะว่าผมยังไม่ได้เสียบหัวแหลงไว้เดี๋ยวเสียบหัวแหลงก่อน ครับเดี๋ยวผมก็พามาในขั้นตอนการเปลี่ยน บูทก่อนแล้วกันนะครับเปลี่ยนบูทตัวนี้ก่อนนะฮะ เราก็เอามันออกมาเลยนะฮะ เอาบูทออกครับก็แงะขามานะครับ นี่นะครับแงะขาให้ออกมาเรียบร้อยเลยนะถ้ามันตั้งให้พยายามตั้งให้ตรงครับ เอาครีมหนีบก็ได้นะครับ ล้อเบาๆมันก็หลุดแล้ว นะบูทมันติดอยู่กับนี่เลยนะครับ เมื่อมาถึงช่างอย่างผมเนี่ยอันนี้ผมไม่เอาเลยนะครับอันเนี้ยเอาทิ้งไปเลยบูทเสียอย่างมากเลยนะครับตัวนี้ นี่นะฮะ คือแกนเนี่ยเสียสนิทเลยนะครับนี่นะครับดำ นี่ถือว่าเสียเลยนะฮะ แค่เป็นรอยดำก็ถือว่าเสียแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเสียมากครับเสียมากน้ำมันมันยังไม่แห้งเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาพยายามที่จะใส่น้ำมันเข้าไปตลอดเวลาต่อไป ก็เปลี่ยนบูทกัน ครับมาถึงผม วิธีการเปลี่ยนบูชนะฮะ ชิ้นนี้ที่ใส่ซับสำลีซับน้ำมันมาทิ้งไปเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องไปเอามัน กาวแต่อันนี้ เวลาที่เราจะทำให้บูชแน่นเนี่ยเราพยายามที่จะดัดขามันนิดนึง นี่ครับเห็นไหมรอยมันจะมีคมตรงเนี้ยคมเนี่ยมันจะมีด้านคมกับด้านไม่คม ก็จะมีด้านคมกับด้านไม่คมเห็นไหมครับเนี่ยด้านคมกับด้านไม่คมเนี่ย นะครับแล้วเวลาที่เราทำเนี่ย เราก็ หงายด้านคมขึ้นมานะครับหงายขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ยหงายมาเงี้ยแล้วก็ดัดขามันขึ้นมา ดัดขามันขึ้นมาเนี่ยขาสามขาเนี่ย ดัดมันขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยนะครับขึ้นมาทางด้านคมนะฮะ เนี่ย ให้มันงุ้มมาข้างหน้าหน่อยนะครับให้มันงุ้มมาข้างหน้าหน่อยนึง นะครับให้มันงุ้มขึ้นมาหน่อยนึง เงี้ย ครับแล้วก็ใส่บูท ก็บูทใส่ลงไปนี่แหละครับตามปกติเลยไม่มีอะไรนะฮะ ผ้าซับน้ำมันใส่ลงไป ของเขาทิ้งไปเลยนะครับไอ้ที่มันติดมากับตัวมันอะไม่ต้องไปเอาทิ้งไปเลยใส่ผ้าซับมาลงไปแล้วก็ฝานี่ปิดวางลงไปแค่นี้เอง เนี่ยนะฮะ ปกติผมจะใส่ผ้าซับน้ำมัน2ชิ้นแต่ hatari รุ่นนี้เนี่ยเก่งก็ได้ชิ้นเดียวก็โอเคแล้วครับเพราะมันเต็ม ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝาครอบลงไปฝาเนี่ย ดัดขาให้มันพยายามให้มันตั้งฉากให้สี่ขาให้มันพยายามมันตั้งฉากครับ แล้วก็ใส่ลงไป นี่นะครับใส่ลงไป ปกติเราควรจะหาทุ่นเก่าๆไว้อันนึงเอาไว้ค้ำกับพื้นใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราไม่มีทุ่นเราสมมุติว่าเราเป็นพ่อบ้านธรรมดานะครับเราไม่มีทุ่น เราก็เอาอันนี้แหละเนี่ยใส่เข้าไปให้สุดเลย เนี่ยใส่เข้าไปให้สุดเลยครับเนี่ยฮะ ใส่ไปให้สุดเลยแล้วกดนี้ครับเนี่ยกดไว้อย่างนี้ ครับดันมาเลยดันให้สุดเลยแล้วก็ดี เนี่ยฮะ แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็แกนเปล่าๆเนี่ยฮะเอามาใช้ที่ดันเป็นดันบูทไปก่อนนะครับเนี่ย แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับ แน่นเปรี้ย นะครับ เห็นหลายๆช่างก็หาวิธีกันหลายแบบนะครับแต่ว่าแบบง่ายดีที่สุดก็คือใช้แบบเดิมมันฮะง่ายสุด ครับแล้วก็เปลี่ยนเอาผ้า ซับน้ำมันเดิมมันทิ้งไปแล้วของใหม่ใส่เข้าไปแทน นะฮะ โอเคเสร็จแล้วข้างนึง เหมือนเดิมนะครับเหมือนข้างนู้นนะครับแงะออก แงะออก สีขาง มีดปลายแหลมนะครับแงะมันตั้งฉากครับ อันนี้ง่ายสุดแล้วนะฮะสำหรับ hatari รุ่นนี้ hatari เนี่ยถ้าเกิดไปถอดพวกมิตซูพวก ฮิตาชิอะไรมันถอดยากกว่านี้นะครับอันนี้มันทั้งถอดทั้งใส่มันง่ายอยู่แล้วนะฮะ เคาะออกมาเนี่ยโป๊ะเบาๆมันก็หลุดแล้วครับ หลุดออกมาแล้ว หลุดมามันก็จะมีนี่ชิ้นหนึ่งครับเห็นไหมแล้วก็นี่ชิ้นหนึ่ง แล้วก็มีไอ้นี่ครอบมาชิ้นหนึ่ง สำหรับผมทำนะครับทิ้งไปเลยนะฮะอันนี้ผมทิ้งนะฮะ ไม่เอานะครับ เปลี่ยนใหม่อันนี้บูทไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าถ้ามาถึงมือผมผมเปลี่ยนหมด ใส่ผ้าซับน้ำมันเข้าไปนะครับ ใส่ผ้าเข้าไปแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ดัดขึ้นนะครับดัดทางด้านคมนี้นะด้านคมนะครับดัดขามขึ้นมาหน่อยนึง ให้มันงุ้มมาหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะมันจะได้มีแรงดันบูทนะฮะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะมาค้ำอยู่กับฝานี้นะครับเนี่ย มันมาค้ำอยู่อย่างนี้นะครับ พอค้ำแบบนี้มันจะได้พอขามันงุ้มไปข้างหน้าเนี่ยไอ้ตัวสปริงด้านหน้าตรงกลางมันจะได้มีแรงกดบูทเยอะๆหน่อยครับ นะครับก็ใส่กลับเข้าไปนี่นะฮะ ช่างมีทุ่นเก่าก็ทุ่นเก่าทำงี้ ครับแล้วก็ กด ก็ได้เหมือนกันนะครับ กด ให้ขามันโผล่ขึ้นมาเท่ากันทั้งสี่ด้านครับ เรียบร้อยนะครับแน่นเปี้ยบูท แน่นนะฮะแน่นเป๊ะเลยเพราะว่ามัน เราดัดขามันงุ้มมาข้างหน้านิดนึงมันก็เลยทำให้หนึ่งอดแรงกดได้มากขึ้นนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนบูทแล้วก็ ฟิว เราจะตัดเชือกมันออกก็ไม่ต้องไปหาอะไรนะฮะเอาหัวแรงนี่แหละครับตัดไม่ต้องไปเอามีดเอาอะไรนะครับตัดเนี่ย มันจะปลอดภัยที่สุดแล้วสำหรับหัวแรงครับ เอาฟิวออก เตรียมฟิวใหม่ใส่ ร้อยนะครับ ให้มันลงล็อกเดิมนะครับแล้วก็เสียบบันทายรัดไป cable tie ก็รัดในตำแหน่งเดิมที่เราตัดเชือกออกครับอย่าไปรัดตำแหน่งใหม่นะครับ ผมพยายามเน้นเสมอถ้าเราเห็นตำแหน่งรัด cable tie มันถ้าเรารู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนก็พยายามรัดตำแหน่งเดิมนะฮะ ก็มาถึงขั้นตอนการตอกแกนวางไว้ มาถึงขั้นตอนการตอกแกนนะครับ ตอกแกนผมก็ตอกกับพื้นนะฮะตอกกับพื้นปูน เครื่องมือก็มีท่อสี่หุนแบบนี้นะครับ ก็ถ้าไม่มีท่อก็หาอะไรก็ได้นะครับที่มันจะแหย่ไปในรูได้แบบนี้ครับเนี่ย แล้วก็ตอก ออกครับ ตอกธรรมดานี่เลย ไม่มีอะไรพิเศษตอกธรรมดา ก็แกนใหม่มานะครับแกนใหม่ แกนใหม่ด้านท้ายนะด้านท้ายมันต่อลงไป เอาด้านท้ายจ่อลงไปจ่ออันเดิมหน่อยแล้วต่อลงไปเลยครับเนี่ย ตอกไล่ลงไปเลย ไล่ลงไปเลยนะครับเนี่ยฮะ ระยะก็ ที่เราวัดกันไว้นะฮะ6 เซน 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 แต่ธรรมดาพอเราทำชิ้นแล้วมันก็ไม่ต้องวัดนะครับเพราะว่ามันบวกลบได้นิดหน่อยนะฮะ นี่5 เซนครึ่งนะครับ5 เซนครึ่งแล้วอีกนิดนึง ท่อสี่หุ่นเนี่ยกำลังสวยนะครับสำหรับการต่อ นี่นะฮะ6 เซนครับเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะเกินไปสักมิล2 มิลไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่อย่าให้มันมากหรือน้อยไปกว่านั้นมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท้ายมันไปติดน็อตด้านหลัง เรียบร้อย ก็ เรียบร้อยนะฮะใส่กลับเข้าไปเลย ครับก็ดูให้มีช่วงเพลนิดนึงนะครับดึงเข้าดึงออกได้ประมาณสักมิลถึง2 มิลนะครับ ประมาณ2 มิลนะครับ ให้มีช่วงเพลสักประมาณ2 มิลนะดึงเข้าดึงออก เวลาประกอบเลย มาเคาะนิดนึงฮะให้มันลื่น บางทีบูทมันยังไม่ให้ตัวยังไม่ขนานกันก็เคาะปึ๊กให้บูทมันดิ้นนิดนึงฮะ เบาๆเรียบร้อยนะครับ ลองก่อนก็ได้นะฮะเพื่อความชัวร์นะฮะถ้ากลัวพลาดก็ ลองซะก่อนก็ได้นะครับก่อนที่เราจะ ทำอะไรต่อไป ลองก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวปัก ร้อยครับแตะเปิดแตะปิดดูนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แรงก็มีแรงสู้มือใช้ได้ครับผ่าน ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนแล้วก็เปลี่ยนฟิวเปลี่ยนผ้าซับน้ำมันตัวนี้ นะฮะ ก็เก็บให้เข้าที่เข้ามาไงก็เข้าที่อย่างนั้นนะครับ ครับที่เราต้องวัดระยะแกนเพราะว่าบางทีถ้ามันสั้นไปเดี๋ยวระยาวเกินไปเนี่ย แกนมันจะเลยมายันข้างหลังครับถ้ามันยาวเกินไปหรือถ้าสั้นเกินไป ช่วงเฟืองสายมันก็จะไม่แตกเกลียวหรือแตะไม่ขบไม่สนิทนะฮะมันก็จะมีปัญหาเรื่องสาย ดังนั้น เราก็ วัดระยะมันนะครับก่อนที่เราจะ ใส่แต่ว่าคนที่ชินแล้วก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากะด้วยตาก็พอจะมองได้ เวลาตอกแกนกลับก็เวลาตอกสลักใบมันใส่กลับเข้าไปหาอะไรมาหนุนหัวมันหน่อยนะฮะหาอะไรมาหนุนหัวมันหน่อย หนุนหัวไว้อย่าให้แกนมันกระเทือนมาก เนี่ยครับ เรียบร้อย ส่วนวิธีการใส่ใครจะใส่ท่าไหนก็ได้นะครับซีเนี่ยจะวางท่านอนท่านั่งท่ายืนได้หมดเพราะว่า พื้นที่มันเยอะ มีพื้นที่ให้ใส่ได้เยอะ สำหรับพัดลมตัวนี้ ลูกคุณลุงเขาบอกว่าไม่ให้ซ่อมนะครับแต่ว่าคุณลุงเขาแอบเอามาซ่อมที่ร้านผมมาหลายตัวแล้วนะครับ แต่ลูกเขาไม่รู้ เขาก็กำชับว่าห้ามซ่อมเขาบอกว่าพังให้ทิ้งไปแล้วเขาก็จะไปซื้อใหม่นะ เขาไม่รู้ว่าความจริงอะซ่อม มันก็ต้องทนไม่แพ้ซื้อใหม่นี่แหละ แต่ส่วนใหญ่นะครับเจอประสบการณ์ไม่ค่อยดีกันเขาก็มักจะเข็ดนะเกือบทุกท่านแหละ ไปซ่อมบางช่างก็เปลี่ยนให้แต่แกนมั่งเปลี่ยนให้แต่บูชมั่งอะไรอย่างเงี้ยแป๊บเดียวมันก็เสียแล้วนะครับลองเก็บงานนะฮะเสร็จก็จบนะครับส่งคืนทำความสะอาด เรียบร้อยครับลองเปิดดูเลย เรียบร้อยฮะ hatari พัดลมจีนรุ่นใหม่นะครับก็วิธีเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกน นะฮะก็แปลว่าเสร็จเรียบร้อยก็หวังว่าประสบการณ์ของผมก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างหลายๆท่านนะครับ ต่อวันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ